สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่โยนะจ๊ะเราจะมาว่านี่ไปทำธุระแล้วก็ไปงานขาวดำอะไรด้วยนะจ๊ะก็เลยไปมีเวลาได้มา หาหน่อโจดวันนี้ก็เลยอาจจะลองพาเขามาหาดูนะจ๊ะ แต่ว่า <coughs> โอ๊ย แต่ว่าก็ เหมือนจะแห้งนะจ๊ะ เพราะว่า <coughs> ฝนไม่ตกไม่รู้ว่าจะมีหน่อโจดงอก <coughs> เลยนะจ๊ะโอ้ย ก็เลยจะพา เอฟ ซี ลง <coughs> เอ้า ก็เลยจะลองพา เอฟ ซี เข้ามาดูนะจ๊ะ วันนี้ก็มากับน้องเน่น้องแก้มนั่นเลยจ้ะแต่ว่าจัก <coughs> รถจอดแล้วก็ มุดเข้าไปในป่าเลยเลยจ้ะไปจ้ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะ จ้ะบรรยากาศก็จะแห้งๆเด้อจ้ะนี่เพอฝนไม่ตกนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะมีนะโจดไหม เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะนี่ พี่โยจะเป็นบัตรหรือเปล่าเนาะนี่ โอ้ มันแห้งนะจ๊ะนี่นะเหลือจะนอแค่นี้เลยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะลองดูเนาะจะว่า ยังพอมีให้ได้ ฮักแต่หาไป พอจะเก่งหรือว่า ทำห่อหมกอะไรอย่างงี้ไม่ได้จ้ะ แต่จ้าเดี๋ยวหาดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มีหนอแดงๆพอจะได้ขุดอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยเอาอุปกรณ์ในการขุดกันนะจ๊ะ วันนี้ก็มาลุ้นนะเป็นกำลังใจกับพี่โยนะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ แต่มันก็เชิงเห็นยังเล่นอยู่นะจ๊ะถ้าฝนตกอะน่าจะได้จ้ะเดี๋ยวพี่โย ก็ส่องหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ ต้องหาดูดีๆต้องแวกดูดีๆนะจ๊ะ ยังพอมี หนอให้ได้ฮักนะจ๊ะ โอ้หนอเหนียวใช่จ้ะนี่ นี่แต่ก็หนอใหญ่ดีนะจ๊ะนี่ จ้ะ ก็จะได้แต่ละหนอนะจ๊ะนี่ จ้ะ โอ้อันนี้ยาวแล้วนะจ๊ะ จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ น้องแนนกับน้องแก้มอยู่ทางนานู้นด้วยจ้ะ น้องแก้มได้ไหมลูก
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแก้มค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าเหมือนกันด้วยจ้ะนะ อยากมาด้วยด้วยจ้ะ พี่โยก็ถามอยู่น้องแก้มจะไปด้วยไหมหนูจะไปด้วยวะ จ้ะเดี๋ยวพี่โยก็น้องแนนน้องแก้มก็หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ จะได้พ่อแกก็ไม่นอรวมกันแล้วนี่จ้ะมาเป็นกำลังใจให้กับพี่โย น้องแนนน้องแก้มนะเด้อจ้าไปจ้ะ จ้ะ ช่วงนี้ก็เชิงหายากนะจ๊ะนี่ ว่าฝนทิ้งช่วงนะจ๊ะนี่ เอ้า คนก็จะเริ่มห่างแล้วนะจ๊ะ <laughs> คนก็จะเริ่มหายแล้วจ้ะก็รอฝนตกอีกทีนึงนะจ๊ะถึงจะ แต่ก็ยังมีรอยคนมาฮักมาอะไรอยู่นะจ๊ะนี่ ก็เหมือนพี่โยเนี่ยนะจ๊ะเพราะนั่นก็ ใครว่างๆก็แวะเข้ามาหากันนะจ๊ะนี่ จ้ะ ยังมีเสียงรถเข้ามาอยู่นะจ๊ะเสียงรถยนต์รถ มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆเลยจ้ะนี่ ตอนมันไลฟ์กับพี่โยก็ไม่ได้ถ่ายดูเลยจ้ะเพราะว่า คนก็เยอะหน่อไม้ก็หลายเลยต้องรีบเก็บนะจ๊ะ เดี๋ยวจ้ะพอช่วงคนห่างๆแล้วก็ อันนี้ยังไม่ค่อยเยอะพี่โยก็สามารถถ่ายได้อยู่จ้ะ นี่บรรยากาศนะจ๊ะนี่พี่โยนั่งเดี๋ยวจ้ะต้นมันเตี้ยๆต่ำๆนี่เลยนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ดังมุดไปนะจ๊ะ ต้นไม่ได้สูงนะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ นอเล็กนอหน่อยก็เอาไปนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ยนอนเสียดายด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ตอนที่บาตันๆก็ไม่มีใครเห็นหรอว่าจะนี่ เจ้าก็ยังพอเอาไป ได้เดี๋ยวจะนี่เอาไปทอนทอนตรงอ่อนๆเอานะจ๊ะนี่ แบบกอลบอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่ ต้องดูดีๆเลยจ้ะ นี่ นี่อยู่ในกอแต่พี่โยก็ต้องแบกไปเด้อพอดี นี่แหละจ้ะที่พี่โยตอนช่วงหลายๆพี่โยไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ต้นมันนั่นพี่โยต้อง ยื้อไปเอาอย่างนี้จะเสียเวลานะจ๊ะก็เลย ว่ายังไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วมีหน่อแดงๆเลยพี่โยลองขุดดูนะจ๊ะ จะได้เป็นหน่อ โอ้ได้อยู่จ้ะ นี่ก็หน่อยาวเลยนะจ๊ะแต่ว่าเอาไปทอนเอาท่อนที่ขาวๆนี่แหละจ้ะได้อยู่แต่มันอ่อนอยู่นะจ๊ะนี่ จ้ะ อืม โอ้ไหนน้องแก้มโอ้หน่อยังใหญ่เลยจ้ะน้องแก้มได้นะ ดีใจเลย <laughs> เดี๋ยวพี่โยเห็นหน่อแดงๆนี่พี่โยขุดดูกันได้จ้ะนี่ มันอาจจะบังเกะกะต้นนิดนึงมันจะชัดแต่ว่า อยากขุดให้ เอฟ ซี ดูนะจ๊ะนี่ โอ้นี่เอาเถอะน้อนี่ โอ้นี่จ้ะ ได้อยู่นะจ๊ะนี่ ไหน โอ้น้องแก้มน่ะจะนอใหญ่ๆด้วยจ้ะนะ
เจออีกแล้ว
ไหน โอ้ตัดหนาป่าหมดเลยดูนะ โอ้มาหาตัดหนาป่าเว้ยนะ เออน้องแก้มได้แต่นอใหญ่ๆเลยด้วยจ้ะนะ เออ จ้ะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะจะมาลุ้นกันว่าจะได้ รวมกันแล้วได้พ่อไปแกงไปอะไรไม่ได้จ้ะนี่ จ้า อืม โอ้ เสียงคนก็เรียกกันเต็มป่านั่นเลยนะจ๊ะ ยังมีคนมาหาเรื่อยๆนะจ๊ะ เออ จ้ะ นี่จ้ะ หน่อแดงๆก็ขุดลงไปเลยนะจ๊ะ จะจะได้หน่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ <laughs> อันนี้มาหลอดหูหลอดตาได้ไงเนาะจ้ะนี่ หน่อแดงๆอวบๆเลยนะจ๊ะนี่เออ โอ้ <laughs> หน่อน้อยๆแต่ว่าอ่อนๆก็เอาได้จ้ะนี่ปอกก็ได้เนื้อได้จ้ะนี่ เออนี่จ้ะ เฮ้ยโอ้เดี๋ยวพี่โยให้อีกนะจ๊ะจะติดเดินพาไปเอานะจ๊ะ ผมค่อยๆมองหาไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะ ช่วงนี้เชิงหายากนะจ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ นี่จ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆโอ้เห็นหน่อแดงๆเลยจ้ะ จ้า นี่จ้ะ โอ้ หน่อแดงๆเลยจ้ะ จักหนองแก้มก็ต้องแดงไปทางไหนจะต้องแยกกันออกหาด้วยจ้ะ เพราะว่า ถ้าเดินตามกันก็จะไม่ได้หน่อไม้นะจะนอโจดแล้วจ้ะแต่หน่อไม้ โอ้ก็นี่หลายหน่อด้วยจ้ะอืม จ้ะ ข้างในนี่ด้วยจ้ะโอ้ เออ จ้ะ โอ้ก็นี่ได้หลายหน่ออยู่ด้วยจ้ะนี่ นี่จ้ะ ยังไม่หมดจ้ะนี่ โอ้ข้างในนู่นด้วยจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ จะถ้าเป็นหน่อแดงๆโผล่ขึ้นมาก็ขุดไปด้วยจ้ะ จะได้หน่อใหญ่แล้วก็ มีเนื้อด้วยจ้ะนี่ จ้ะ อันนี้ก็จะอยู่ในกอเลยเด้อจ้ะ จ้า จ้ะ จ้าเอา ในกออย่างเงี้ยเชิงจะเอายากเด้อจ้ะ จ้า ข้างในอีกจ้ะจ้ะ จ้ะ ถ้าไม่มีคนเห็นหนอมันก็จะยาวนะจ๊ะยาวประมาณแบบนี้เลยจ้ะ แต่มันจะอ้วอยู่จ้ะนี่ เอาไปตัดบอลขาวๆนี่ได้เลยจ้ะ อืมจ้ะ จ้า จ้า พี่โยก็เดินหาไปเรื่อยๆเลยจ้ะ โชคดีก็เจอหนอใหญ่ๆไปนะจ๊ะไป ตรงที่ว่า เขาเดินมาไม่เขาไม่ถึงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ แต่ตอนมาก็ลอยมีคน เข้ามาหาไปดากรแล้วนะจ๊ะ จะต้อง มุดต้อง เดินก้มไปอย่างงี้จ้ะเพราะว่ากอมันต่ำนะจ๊ะ ต้นโจดกอโจดก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ ต้นนะแล้วก็ เวลาหนองอกก็จะงอกอยู่ในกอในอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ต้นจะสูงแค่นี้นะจ๊ะนี่คือพี่โยนั่งนะจ๊ะนี่ ก็เลยดูท่วมหัวนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวน้องแนนก็ต้องแก่ไปไหน เลยเนาะ แล้วก็ยังมีเสียงไก่ป่าเสียงอะไรอยู่ด้วยจ้ะ เอ้า เดี๋ยวจะก็จะเห็นแต่ละหนอก็เดินมาแล้วก็ โอ้ โยก็เหมือนจะเป็นวัดเลยนะจ๊ะก็ไม่ได้ไปอะไรนะจ๊ะนี่นะ จ้ะ โอ้เสียดายนะจ๊ะนี่ ยาวแต่ว่าเดี๋ยวพี่โยจะหักแล้วเอาไปทอดเอานะจ๊ะได้อยู่จ้ะนี่ ไม่มีคนเห็นนะจ๊ะนี่ <laughs> หน่อได้ยาวๆหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยเอาไปทอดเอาตรงขาวๆมัน ตรงอ่อนๆจ้ะ เฮ้ จ้ะ เก็บเหล็กผสมหน่อยไปนะจ๊ะนี่ กว่าจะกลับก็ น่าจะพอได้ไปแกงอยู่จ้ะ โอ้นี่จ้ะ นี่ถ้าได้อย่างงี้ถือว่าหนอใหญ่เลยเด้อจ้ะนี่ แต่มีเนื้อได้น้ำหนักนะจ๊ะ เวลาไปขายก็จะ ขายได้ไม่ไม่ป่านน้ำหนักมันเยอะนะจ๊ะ ถ้าได้หนอแบบ ประมาณอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ จ้ะ พี่โยก็ เดินจากที่จอดรถก็มาโผล่อีกซอยหนึ่งเลยด้วยจ้ะนี่นี่จ้ะ เออจะเป็นทางรถทางเหินเข้ามาอย่างนี้นะจ๊ะนี่ แต่ฝั่งนี้ยังไม่มีคนจุด นี่จ้ะปึ๊บ พี่โยเดินมาจากฝั่งตะวันออกเลยจ้ะนี่ มาทะลุอีกซอยหนึ่งเดี๋ยวพี่โยต้องเดินย้อนกลับไปอีกนะจ๊ะหาย้อนกลับไปอีกนะจ๊ะ ไปจ้ะเป็นกำลังใจพี่โยนะฮะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ หาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวพี่โยจะลอง มุดเข้าไปนะจ๊ะว่าก้อนนี่จะได้ จักหนอนะจ๊ะ ก็นี่ หลายหนออยู่นะจ๊ะนี่ นี่เดี๋ยวจะวิธีการหมุดหาหนอโจรของพี่โยนะจ๊ะ <laughs> จะเกะกะหน่อยนะจ๊ะนี่ อาจารย์เดี๋ยวหาไปต่อเรื่อยๆนะจ๊ะ ตรงแน่ก็ต้องแก้มจะไปไหนน้อนี่ พี่โยก็เดินหาไปด้วยนะจ๊ะ จ้าก็ไม่นั่นนะจ๊ะตอนเจอไอ้ที่กับบางทีก็ อยู่รถเลยนะจ๊ะ แยกย้ายกันหาไปนะจ๊ะ โยก็จะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ โอ้เห็นหน่อแดงๆไกลๆนู้นนะจ๊ะ โอ้ โอ้ จ้ะ หน่อที่ว่าเข้ามาหาได้อยากได้นี่จ้ะเด้อหน่อแบบนี้เลยเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวถ้าฝนตกชุกๆนี่ เดี๋ยวพี่โยพามาหาเป็นหน่อแบบนี้เลยเด้อจ้ะนี่ แต่ตอนนี้หน่อยังหน่ออยู่เลยจ้ะฝนไม่ค่อยตก <laughs> หน่อน้อยๆแบบนี้จ้ะนี่ นี่มันอันนี้ก็จะมาเจอหน่อคุดแล้วจ้ะ ดินก็ช่างจะ แห้งเลยจ้ะพอฝนไม่ตกนะจ๊ะดินแห้งดินแข็งเลยจ้ะ โอ้อีกจ้ะ นู่นอีกหน่อสองหน่อจ้ะ เอฟซีจะเห็นไหมน้อนี่เนี่ยแต่มันเกะกะกระต้นโจดมันเล็กแล้วมัน เข้ากล้องเข้าไปไม่ถึงหนอนะจ๊ะจ้ะหนอโจดนะจ๊ะ อืมจ้ะ มันจะเหนียวดิจ๊ะ โอ้ โอ้ จ้า โอ้นี่อีกสองเผื่อไม่เห็นไปด้วยจ้ะ จ้ะอีกจ้ะ โอ้พระอาทิตย์ก็เริ่ม ขึ้นแล้วนะจ๊ะเริ่มร้อนแล้วจ้ะขึ้นปุ๊บก็ร้อนปั๊บเลย โอ้ยหน่อใหญ่อยู่ด้วยจ้ะ เสียดายนะจ๊ะรอยท่านแต่ว่า เดี๋ยวทอนเอาได้อยู่จ้ะทอนเอาตรง บ่องอ่อนๆมันนะจ๊ะบังนะจ๊ะ จะเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆแล้วก็เดินไปหาน้องเนยไปด้วยนะจ๊ะไปจ้า มาจ้ะนี่ก็สายแล้วนะจ๊ะ ก็เลยว่าจะกลับออกไปก่อนเดี๋ยวไปรอ น้องแก้มกับน้องแนนอยู่ก็รถนะจ๊ะ พี่โยขอแหวกไปก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวจะขอเราจูดบ้านพี่โยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพาออกไปรอน้องแก้มกับน้องแนนก็รถนะจ๊ะเดี๋ยวหาทางออกก็จะ ทางออกก็เสียงหายากเลยนะจ๊ะ เรื่องเออเสียงน้องแก้มมาแล้วจ้ะ <laughs> น้องแก้มออกมาแล้วจ้ะนี่น้องแนนดา
สวัสดีจ้า
เออ มาจ้ะมาดูผลงานกันนะจ๊ะ อันนี้ก็พี่โยคนเดียวนะจ๊ะนี่พอได้แกงนะจ๊ะนี่ อันนี้ของน้องแนนกับน้องแก้มจ้ะเออได้หลายอยู่นะจ๊ะ
แต่หนูใหญ่ด้วย
ใครคนได้
หนูก็แม่
ใช่ไหมนะ
ได้สลับกันเลย
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่เดี๋ยวให้น้องแก้มกินหน้าก็เดี๋ยวพี่โยก็จะกินเหมือนกันนะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาหาหนอโจดนี่แหละจ้ะก็ได้พอแกงอยู่จ้ะ พี่โยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ บางครั้งพี่โยก็ อาจจะแบบว่าตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ได้ไม่ครบถ้วนนะจ๊ะตอบอยู่จ้ะแต่ว่าบางทีก็อาจจะ ตอบได้ไม่แบบว่า ไม่ไม่พอแบบว่าเคลียร์หรือเข้าใจแต่พี่โยก็ตอบอย่างที่ว่าพี่โยพอจะเข้าใจนะจ๊ะอย่างต้นนอโจดอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะพี่โยก็ตอบได้ประมาณนึงนะจ๊ะยังไงก็อยากให้ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะน้องเกมน้องแนนแล้วก็แม่นะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยดู <laughs> คลิปพี่โยดูโฆษณาให้กับพี่โยจนจบนะจ๊ะพี่โยขอบพระคุณมากๆเลยจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เออ